เอาละครับมาดูสถานการณ์ล่าสุดกันหน่อย เอ่อเหมือนว่าลอร่าจะมาหาเจ้าไห่พร้อมกับข่าวใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นข่าวเรื่องความขัดแย้งภายในของตระกูลแวร์ซายเองเลยค่ะ ดูท่าจะวุ่นวายไม่น้อย
อืม ซึ่งความขัดแย้งนี้ก็น่าจะส่งผลกระทบเยอะเลยสิครับ โดยเฉพาะกับ
กับลอร่าโดยตรงเลยค่ะ เพราะเอ่อเธอเป็นช่องทางสำคัญมาก ๆ ในการขายผลผลิตจากมิติของเจ้าไห่
ใช่ใช่ ถ้าตรงนี้สะดุดนี่แผนพัฒนาพื้นที่รกร้างดินดำที่ต้องใช้เงินเยอะๆน่ะ
ก็อาจจะมีปัญหาได้เลยค่ะ
แล้วเหมือนลอร่ายังมีข่าวอีกเรื่องด้วยนี่ครับ เรื่องวินเซนต์โบฟอร์ต
อ๋อ ใช่ค่ะ เธอบอกว่าบอฟกำลังมุ่งหน้าไปที่บึงซากศพเน่าเปื่อย
เจ้าไห่ก็คงเอ่อแปลกใจนิดหน่อยแต่ก็คงโล่งใจไปเปลาะหนึ่งแล้วมั้งครับ ที่ยังไม่ได้ปล่อยทาสชุดใหญ่ออกมา
ค่ะ ถ้าออกมาเจอกันพอดีคงยุ่งเลย อันนี้ก็ถือว่าเจ้าไห่รอบคอบอยู่เหมือนกัน
แล้วที่น่าสนใจคือลอร่าบอกว่าจะไปร่วมมือกับดุกอีวานเหรอครับ
ใช่ค่ะ เธอมองว่าอีวานเป็นคนเดียวในตระกูลที่ยังพอคุยกันได้ แล้วก็เอ่อยังห่วงใยประชาชนอยู่บ้าง
แต่ก็เตือนเจ้าไห่ด้วยว่าอาจจะโดนพวกบริษัทการค้าใหญ่ ๆ เล่นงานเอาได้
ถูกต้องค่ะ เตือนไว้ก่อนเลย
โห แล้วเจ้าไห่ก็ตอบกลับแบบทันทีเลย เสนอข้าวไผ่เป็นล้านชั่ง
โอ้โห เยอะมากนะคะ แสดงว่าเห็นความสำคัญของลอล่าจริง
ครับ แล้วยังมองไปถึงขั้นว่า ถ้าพวกบริษัทการค้าชนะศึกภายในคราวนี้ พวกเขาอาจจะ
ๆ อาจจะใช้กลยุทธ์ทุ่มตลาดใช่ไหมคะ คือยอมขายธัญพืชถูกๆก่อนเพื่อคุมตลาดระยะยาว
ใช่เลยครับ เป็นเกมที่น่ากลัวมาก แต่เจ้าไห่ก็เอ่อให้คำมั่นเลยนะ ว่าจะปกป้องลอร่าที่ภูเขาหิน
ค่ะ ถึงขั้นบอกว่า ต่อให้เจอระดับเก้าก็จะสู้ โดยอ้างถึงเครื่องมือเวทมนต์ที่กริมเคยใช้หนีมาได้
เหมือนกับว่ามีไพ่ตายซ่อนไว้อยู่เหมือนกันนะครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
แล้วบทสนทนาช่วงนี้ก็จบลงด้วยดี เจ้าไห่ชวนลอร่าทานข้าวเย็น เตรียมปลาไฮฟิชไว้ให้ด้วย
อ๋อ ของโปรดลอร่าเลยนี่คะ แสดงว่าใส่ใจรายละเอียดดีมาก
ครับ พอลอร่าไปพัก เจ้าไห่ก็คุยกับกริมต่อเลย
ค่ะ ไม่รอช้าเลย กริมก็ให้คำแนะนำเชิงกลยุทธ์เลยนะคะ คือเอ่อแนะนำว่าปล่อยให้ตระกูลแวร์สายตีกันไปก่อน
อ๋อ คืออย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ เว้นแต่ว่าพวกเขาจะโดนโจมตีก่อน ค่อยตอบโต้
แล้วเรื่องโบฟล่ะครับ ที่ไปบึงเนี่ย กริมว่าไงบ้าง
กริมก็แนะนำให้จับตาดูค่ะ ถ้าโบฟกลับมาแบบเอ่อบาดเจ็บหรืออ่อนแอลง ก็อาจจะหาจังหวะ
กำจัดทิ้งซะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ตัดกำลังสนับสนุนของแหวซ้ายไปเลย
เด็ดขาดมาก แล้วก็มีการคุยกันเรื่องดิวค์อีวานด้วย ว่าอาจจะเคยแอบช่วยตระกูลบูดา
ค่ะ กริมดูจะเชื่อทางนั้นนะคะ อ้างจากนิสัยอีวาน แล้วก็เอ่อการที่ตระกูลบูดาแค่โดนเนรเทศไม่ได้โดนกำจัดหมด
อืม ก็มีเหตุผลอยู่เหมือนกันนะครับ
แต่ถึงอย่างนั้นทั้งคู่ก็ยังยืนยันว่าจะไม่เข้าไปแทรกแซงโดยตรงอยู่ดี
เพราะกลัวเปิดเผยตัวตนว่าเป็นนักเวทมนต์ดำสินะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าตัวตนเปิดเผยนี่อาจจะกลายเป็นว่าผลักให้แหวกไซกับผู้บริษัทการค้าร่วมมือกัน แล้วหันมาเล่นงานพวกเขาแทน
เข้าใจได้เลยครับ เป็นสถานการณ์ที่ต้องระวังตัวสุด
แต่ก็มีข้อยกเว้นนะคะ คือถ้าลอร่าตกอยู่ในอันตรายจริง ๆ อันนี้คือพร้อมช่วย
ๆ ก็ด้วยความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะเนาะ
ค่ะ หลังจากวางแผนเสร็จ เจ้าไห่ก็จัดการเรื่องอื่นๆต่อเลย ให้กริมดูแลลอร่า
ครับ แล้วก็เรียกเมอร์ลินที่กำลังสอนหนังสือพวกทาสในมิติอยู่ ให้ออกมาเตรียมอาหาร
อ๋อ เมอร์ลินทำหน้าที่ครูด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ แล้วก็ส่งข่าวเรื่องบ๊อบให้เจ้าจุ๋ยระวังตัวด้วย เห็นว่ามีการพูดถึงสภาพความเป็นอยู่ของทาสในมิติด้วยนี่ครับ ว่าดีขึ้น
ค่ะ เหมือนว่าขวัญกำลังใจอะไรต่างๆ ก็ดีขึ้นเยอะแล้ว
บทสนทนาสุดท้ายก็คุยกับแม็กและก็บล็อกเฮด บล็อกเฮดนี่ดูจะดีใจนะที่ศัตรูมีเรื่องกันเอง
ฮ่าฮ่าก็คงสะใจละค่ะ ส่วนแม็กก็ยังอดถามเรื่องมั่นกับลูกสาวอีวานไม่ได้
แต่เจ้าไห่ก็ตอบชัดเจนไปแล้วว่าจบแล้วเรื่องนั้น แถมยังชมแม็กเทียบกับลูกสาวอีวานอีก
อ๋อค่ะ เหมือนจะบอกว่าแม็กดีกว่าเยอะอะไรทำนองนั้น
ครับ ภาพรวมตอนนี้คือซับซ้อนมากจริง ๆ นะครับ พันธมิตรก็ไม่แน่นอน ศัตรูก็มีเรื่องกันเอง แถมมีภัยจากบริษัทการค้าอีก
ใช่ค่ะ เจ้าไห่ต้องเดินเกมแบบระวังสุดๆเลย ทั้งปกป้องผลประโยชน์ตัวเอง รักษาความลับเรื่องมิติ แล้วก็รับมือแรงกดดันจากรอบด้าน
เป็นสถานการณ์ที่ต้องใช้ทั้งสมอง ทั้งกำลัง แล้วก็การตัดสินใจที่แม่นยำจริง ๆ ครับ สิ่งที่น่าคิดต่อคือ ในเกมอำนาจแบบนี้ การขยับตัวนิดเดียวของใครสักคน อาจจะส่งผลกระทบแบบที่เราคาดไม่ถึงได้เลยนะครับ
จริงค่ะ เหมือนโดมิโนเลย ล้มตัวหนึ่งก็อาจจะพาตัวอื่นล้มตามกันไปหมดได้ค่ะ